สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Robert Chase นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงแคมเปญที่ผมชอบมากที่สุดของเกม League of Legends กันให้ฟังครับ นั่นก็คือแคมเปญ Bilgewater Burning Tides ครับผม Burning Tides เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองท่า Bilgewater ผมว่าเนื้อเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ Riot เคยนำเสนอมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นการคุมโทน ตัวละครหรือว่าเนื้อหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับผมเนื้อเรื่องนะครับทั้งหมดใน Burning Tides เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ช่วง มันจะเริ่มต้นด้วยเนื้อเรื่องของ Twisted Fate และ Graves ครับผมและมันจะนำไปต่อที่เนื้อเรื่องของ Miss Fortune กับ Gangplank Riot ได้เขียนเนื้อเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับ Twisted Fate และ Graves นะครับในแคมเปญนี้ซึ่งความประทับใจของผมนะครับก็คือการที่ Riot เนี่ยได้ทำสองตัวนี้นะครับให้เข้าถึงได้ง่ายมากๆนั่นเองครับผมเริ่มจาก ที เอฟ นะครับที่เรียกได้ว่าไม่มีเรื่องของพลังเวทเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากในเกมโดยสิ้นเชิงนั่นเองจะมีก็แค่การเล่นมายากลกับไพ่นะครับหรือว่ามีบุคลิกที่ดูคล้ายๆกับโจ๊กเกอร์หน่อยๆนั่นเองครับซึ่งแค่นี้นะครับผมก็มองว่ามันทำให้คนอ่านเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งผมเองนะครับรู้สึกว่าเราสามารถเข้าถึงตัวละครบุคลิกแบบนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอคนแบบนี้ก็ได้นะครับในชีวิตจริง ที เอฟ นะครับเขาเป็นคนที่แอบลอบเข้าไปในเมืองที่เต็มไปด้วยโจรสลัดครับผมทั้งๆที่รู้อยู่แล้วนะครับถ้าโดนโจรสลัดจับได้เนี่ยเขาก็ต้องถูกไล่ฆ่าแน่ๆครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เก่งการต่อสู้แบบนักรบทั่วๆไปนะครับแต่เขาก็ไม่แคร์ครับก็ยังคงแอบเข้าไปในเมืองอยู่ดีนะครับน่าจะบอก get feel แล้วใช่ไหมครับว่าตัวละครนี้มันนิสัยประมาณไหนครับมาต่อกันที่เกรฟกันบ้างครับผมเกรฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับประวัติของเขาเนี่ยคือเขาถูกขังคุกนะครับเพราะว่าถูกจับได้เพราะว่าคู่หูของเขาเนี่ยชิ่งหนีไปก่อนนะครับทำให้เกรฟเนี่ยโดนจับได้นั่นเองในเนื้อเรื่องนะครับได้บอกไว้ว่าเกรฟเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่นะครับว่าทำไมคู่หูเขาถึงทิ้งเขาไปนะครับจนทำให้เขาเนี่ยถูกจับได้เพราะว่าการเอาชีวิตรอดในคุกเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยแทบจะบ้าตายแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเกรฟก็เลยไม่มีเวลามาคิดเรื่องแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโกหกครับผมเกรฟเนี่ยค่อนข้างแค้นมากครับว่าทำไมคู่หูอย่าง Twisted Fate ถึงทิ้งเข้าไปนะครับทำให้เขาถูกจับได้และมีวันหนึ่งนะครับที่เขาเจอกับ Twisted Fate นะครับเกรฟถึงขนาดเอาปืนจ่อหัว ที เอฟ แล้วก็บังคับให้เขาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไม ที เอฟ ถึงหนีเข้าไปในวันนั้นทำให้เขาถูกจับได้นั่นเองมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นภาพรวมกันแล้วแหละนะครับว่าเรื่องราวของแคมเปญนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีขาวหรือว่าดำไปซะทีเดียวนะครับมันจะอยู่ในโทนของเทาๆนะครับในแง่ของการหลอกลวงมีเงินมีการฆ่าฟันเข้ามาเกี่ยวข้องครับและจากจุดนี้เองนะมันเลยทำให้ผมติดใจแล้วก็ติดตามมาถึงใน part ที่สองนั่นเองนะครับ part ที่สองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ Miss Fortune และ Gangplank นั่นเองหลักๆนะครับเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดมาจากการที่ Gangplank นะครับได้ฆ่าครอบครัวของ Miss Fortune นะครับดังนั้นนะครับเธอก็เลยมีความแค้นนะครับพยายามที่จะหาทางแก้แค้น Gangplank นะพยายามที่จะฆ่า Gangplank ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครอย่าง Miss Fortune เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเหมือนกับเนื้อเรื่องที่อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับ ที เอฟ Graves หรือว่า Gangplank สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของ Miss Fortune ในเรื่องนี้นะครับก็คือการแก้แค้น Gangplank เท่านั้นเองนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ที่จะแย่หรอกนะครับแต่ว่ามันถูกรายล้อมด้วย ตัวละครที่มีเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องที่ดีกว่านั่นเอง ในส่วนของ Gangplank นะครับเรียกได้ว่ามีประวัติที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่า Riot เนี่ยได้ทำให้เขาเป็นโจรสลัดที่น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขามี skill ที่แบบรุนแรงหรือว่ามีพลังเวทนะครับหรืออะไรที่เหนือมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเรียกได้ว่า Gangplank เนี่ยจะน่ากลัวในรูปแบบที่ไม่มีใครกล้าที่จะไปหักหลังเขาหรือว่าไม่มีใครที่จะทำอะไรเขาได้เลยนะครับเอาง่ายๆคือเขาเป็นเหมือนกับมาเฟียเป็น Godfather ใน Bilgewater เลยก็ว่าได้ครับผมถ้าเทียบกับเซราฟนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยที่มีพลังเวทสามารถทำให้คนกลายเป็นฝุ่นได้เนี่ยก็เอามาเทียบกับเนื้อเรื่องตอนที่ Gangplank นะครับเอามีดของตัวเองเนี่ยสลักรูปลงบนกระดูกของคนที่กำลังมีชีวิตอยู่และกรีดร้องด้วยความทรมานไม่ได้หรอกครับนี่แหละคือที่ผมจะสื่อคือ Gangplank เนี่ยมันเป็นตัวละครที่สามารถทำเรื่องแบบนี้กับทุกคนได้นะครับในชีวิตจริง ซึ่งมันต่างจากเซราฟนะครับคือเขาอาจจะต้องใช้พลังเวทหรือว่าต้องใช้ถุงมือ Infinity Gauntlet นะครับทำให้คนกลายเป็นฝุ่นนั่นเอง เรามาพูดถึงหน้าเว็บสำหรับการเสพเนื้อเรื่องผ่านตัวอักษรกันดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องใน Burning Tides เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะครับได้แก่ Act หนึ่ง Act สอง Act สาม แล้วก็ Epilogue นั่นเองครับผมในแต่ละ Act เนี่ยจะมีเสียงดนตรีประกอบนะครับที่แตกต่างกันนั่นเองเพื่อที่จะสร้างอารมณ์คนอ่านเนี่ยให้อินไปกับเนื้อเรื่องครับใน Act หนึ่งนะครับดนตรีเนี่ยจะเป็นจังหวะช้าๆนะครับเพราะว่าเป็นตอนที่ ที เอฟ เนี่ยแอบเข้าไปในเมืองโจรสลัดนั่นเองครับ Act ที่สองครับดนตรีเนี่ยจะเริ่มเร็วขึ้นมี dynamic มากยิ่งขึ้นครับจะได้ยินเสียงพายุเสียงแผ่นไม้บนเรือของ Gangplank เนี่ยครับเสียงของนกนางนวลที่บินอยู่บนท้องฟ้าบนมหาสมุทรครับผมและ act ที่สามครับมันเป็นกับบทสรุปครับที่คุณเนี่ยจะได้ยินเสียงเรือที่แล่นอยู่ในทะเลนะครับอาจจะได้ยินเสียงเชือกผูกเรือที่อยู่ใต้ท้องเรือด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าทั้งเนื้อเรื่องนะครับและก็ดนตรีประกอบเนี่ยมันจะทำให้คุณอินไปกับเนื้อเรื่อง Burning Tides ที่เต็มไปด้วยการแก้แค้นและการหลอกลวงอย่างแน่นอนครับหลายคนอาจจะยังไม่อินนะครับสำหรับเนื้อเรื่องที่เป็นตัวหนังสือนะครับเรามาพูดถึงกิจกรรมในเกมกันต่อดีกว่านะครับผมกิจกรรม in game นะครับผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ฝั่ง ที เอฟ หรือว่าฝั่ง Grave นะครับซึ่งเมื่อเลือกฝั่งแล้วนะครับมันจะมี quest ขึ้นมานะครับซึ่งจะต้องเล่นในแผนที่ใหม่เพื่อที่จะรับของรางวัลนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยอินไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างมากครับผมเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย map ใหม่นะครับหรือเรียกได้ว่าก็ไม่ได้ใหม่หรอกนะครับมันคือ map ARAM นั่นแหละนะครับที่นำมาตกแต่งเป็น map Butcher Bridge นั่นเอง มันเป็นสถานที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก Burning Tides เลยก็ว่าได้ครับรวมถึงในเกมเนี่ยก็ยังมีโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า Black Market Brawlers ด้วยนั่นเองครับที่มันจะมี minion หน้าตาแปลกๆนะครับไอเทมใหม่ๆให้เราได้ใช้กัน ยังไม่หมดครับ Riot นะครับได้ปล่อย skin ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง Burning Tides ออกมาด้วยนะครับได้แก่ Twisted Fate Grave นะครับรวมถึง skin ใหม่ที่เกี่ยวกับ Bilgewater นะครับผมยังมีอีกครับเขาก็ได้ปล่อย merch นะครับหรือว่าสินค้าใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Bilgewater ด้วยนะครับยังไม่จบอีกครับผมเขาก็ได้สร้างอีเวนต์ Bilgewater ทั่วโลกนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับถ้าใครจำไม่ได้นะมันก็คืองานครบรอบสามปี LOL ไทยนั่นเองจำได้ไหมครับที่มีทั้งการแจกไพ่และเหรียญของ Bilgewater นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมประทับใจกับแคมเปญนี้มากที่สุดเลยก็คือในเนื้อเรื่องของ Burning Tides เนี่ยมันมีผลต่อ gameplay ด้วยนั่นเองครับผม ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ Gangplank เนี่ยไม่สามารถถูกหยิบขึ้นมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่อง Burning Tides เนี่ย Gangplank นะครับถูกฆ่าแล้วก็โดนโยนลงทะเลไปนั่นเองครับผม ซึ่งเวลาผ่านไปพักหนึ่งนะครับผม Riot ก็ได้เฉลยออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Gangplank ยังไม่ตายครับเรียกได้ว่ารอดมาได้แบบสาหัสนะครับขนาดที่ว่าเขาเนี่ยต้องเสียแขนตัวเองไปข้างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ จริงๆก็สามารถดูได้นะครับว่า Gangplank เนี่ยเขาเสียแขนไปข้างหนึ่งนะครับจาก Splash Art Skin ของ Gangplank ในเกมนั่นเอง บอกเลยนะครับว่าจากจุดนี้เนี่ยมาทำให้ผมอึ้งมากนะครับในตอนนั้นที่ Riot นะครับตัดสินใจที่ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีผลกับ gameplay ขนาดนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจมากนะครับสำหรับแคมเปญ Bilgewater Burning Tides นั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยสร้างเนื้อเรื่อง Burning Tides ที่ทำให้น่าติดตามได้ขนาดนี้ รวมถึงทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีผลกับ gameplay ขนาดนั้นครับและนี่แหละนะครับมันคือความประทับใจของผมทั้งหมดต่อแคมเปญนี้นั่นเองนะครับและทุกคนเลยครับคิดยังไงกันบ้างกับแคมเปญนี้ หรือว่ามีแคมเปญไหนนะครับที่ตัวเองชอบมากที่สุดของเกม League of Legends ครับสามารถพูดคุยกันด้านล่างวิดีโอนี้ได้ครับและหากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ